สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยในเรื่องลดเลือนริ้วรอย ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนวลเนียนเหมือนผิวเด็กเลยนะคะ อ่าสูตรนี้ทำยังไงผสมอะไรเข้าไปในวัสลีน วัสลีนถึงจะไม่เหนียวไม่หนืดนะคะ จะง่ายมากๆกับการที่ว่าวัสลีนจะล้างง่าย ๆ มาก ๆเลยนะคะ ทุกคนสูตรนี้นะคะจะไม่เหนียวเหนอะหนะทำให้เราล้างยากนะคะ สูตรนี้มาดูเลยว่า เราจะทำยังไงผสมอะไรเข้าไปวัสลีนถึงจะล้างง่ายถึงจะไม่เหนียวนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นเจลวัสลีนนะคะ ในส่วนของเจลวัสลีนเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้เจลวัสลีนอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ ใครไม่มีก็ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือ Baby Oil Johnson ได้เลยนะคะ น้ำมันมะกอกหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ เป็นน้ำมันมะกอกที่เราเอามาใช้ทำกับข้าวนะคะ น้ำมันมะกอกเขาจะเป็นน้ำมันที่ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะเขาจะเป็นน้ำมันที่ซึมเร็วช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้น้ำมันมะกอกอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาผสมสองตัวนี้เขาเข้ากันก่อนนะคะ เพราะว่าวัสลีนเขาจะหนืดนะคะ เขาจะผสมเข้ากันกับตัวอื่นยากนะคะ น้ำมันมะกอกมีหลายสีนะคะ มีเนื้อออกสีขาว สีเหลือง สีเขียวนะคะ แล้วแต่เราจะเอาแบบไหนได้เลยนะคะ ก็มีหลายสีนะคะ หลายกลิ่นนะคะ ให้เขาละลายเป็นเนื้อเป็นครีมแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนอย่าให้เขาจับกันเป็นก้อนนะคะตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นแป้งเด็กนะคะ ใครจะใช้เป็นแป้งเด็กยี่ห้อไหนได้เลยนะคะ ซึ่งเราผสมแป้งเด็กลงไปแล้ววัสลีนเขาจะไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนักนะคะ ในส่วนของแป้งเนาะ เขาจะทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวนวลนวลเนียนเหมือนผิวเด็กเลยนะคะ ในส่วนของแป้งเนาะเราจะใช้แป้งเด็กอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาค่อยๆผสมให้เขาเข้ากันนะคะ เราจะไม่ทำข้นหรือเราจะไม่ทำเหลวเกินไปนะคะ ถ้าเขาข้นเราสามารถเติมน้ำมันมะกอกลงไปได้เลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ ใครที่มีผิวบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทำแล้วใช้ไม่หมดสามารถเก็บได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องเก็บเข้าตู้เย็นเลยนะคะ เก็บไว้ข้างนอกได้ สามถึงห้า วันเลยนะคะ ถ้าเราอยากได้อ่าเหลวกว่านี้ให้เราเติมน้ำมันมะกอกลงไปก็ได้เลยนะคะ เนื้อครีมก็จะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ สูตรนี้นะคะทุกคน สูตรนี้แปรงไม่เหมาะนะคะ หลังช้อนกับมือเท่านั้นนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ให้เราทำแบบนี้เลยหลังจากนั้นให้เรานวดแบบนี้เลยนะคะ ผิวจะชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะทุกคน ใครที่มีริ้วมีรอยมีปัญหาเรื่องผิวขาดความชุ่มชื้น ผิวแห้งกร้าน ผิวลอกเป็นขุยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะทุกคนสูตรนี้ จากคนที่เป็นริ้วเป็นรอย หน้าแตกหน้าแห้งหน้ากร้านหน้าไม่มีความชุ่มชื้นนะคะ สูตรนี้นะคะ จะเห็นความแตกต่างของใบหน้าของเราเลยนะคะทำเข้าไปแล้ว นี่เลยนะคะ ให้เราทำพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีได้เลยนะคะ วิธีล้างให้เราใช้กระดาษเช็ดชู่แบบที่เป็นน้ำนะคะ เช็ดออกก่อนก็ได้ หรือจะใช้สำลีไปชุบน้ำอุ่นแล้วก็มาเช็ด หรือผ้าเช็ดตัวชุบน้ำอุ่นแล้วก็มาเช็ดก่อน แล้วค่อยไปล้างก็ได้เลยนะคะ มันก็จะง่ายกับการล้างนะคะ แต่เขาจะไม่เหนียวไม่หนืดมากนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ พอกแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ทุกคน โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ